อันนี้คือจีน่ายครับ
อันนี้กินได้บ่นี่
นี่อายุมันในเดือนอายุในวันหนึ่ง นี่พึ่งปะ
นี่ครับเห็นบ่พี่น้องโอ
นี่ตั้วข้างๆเบื้องข้างๆจะเห็น
ยพุ่นละครับพุ่นละว่ามันยุ่งบ่แม่นเด้อครับพี่น้องเนี่ย
คือหมดตัวเมียนหมด
นี่ครับ หมดก็นี่อายุ 1 วัน
นี่อายุได้ 1 วัน
โอ้อายุ1วัน
นี่ครับ เดี๋ยวเด้อ ที่มันออกจากนี่
อ๋อครับนี่
ออกจากขุยมะพร้าว
อันนี้เขาเพาะเองบ่ครับพี่นี่
เพาะเองห้องไข่เองมาเองแล้วก็จำหน่ายเอง
จำหน่ายเอง
ครับ
จำหน่ายเขาจำหน่ายแบบใดครับแบบนี้
โอ้คันทมือนี่จีน่ายนี่
พุ่นละครับ
อันนี้ปู
อันนี้ปูบ่ครับนี่จับยกขึ้นสิได้บ่ครับ
มัน นะครับ
โอ้พุ่นละครับเดี๋ยว
ประมาณ2 กิโล
โอ้ประมาณ2 กิโลครับ
ครับ
ครับ
ตัวยักษ์ตัวใหญ่ตัวนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องโอ้ยขอโทษหลายๆด้วยครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ ออกกันสั้นมานำได้มือจับเอาครับอาจสิสั้นจักหน่อยมื้อนี้ผมอยู่กับ นี่ขึ้นคุณพ่อเจ้าของฟาร์มสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
ชื่อฟาร์มของเฮาชื่อว่า
พูดครับไปอยู่หุ่นครับชายทุ่งรุ่งโรจน์ชายทุ่งฟาร์มจิ้งหรีดหนูนาหนูพุกใหญ่ครับผม
ชายทุ่ง โอ้ย หนูอันนี้ไม่ใช่บ่อหนูเลยบ่ครับ
บอหนูครับ60 กว่าบอนะครับ
ปริมาณหลายปานใดครับจักโต
โอ้ลูกหลายทั้งบอทั้งลูกออกไม่รุ่นกลางรุ่นที่จับออกจากแม่
อ๋อ
แล้วรุ่นบอขุนบอละ30 กว่าโตบอละ30 50 20 10กว่า แต่บอหนึ่งแม่กับพออยู่2 ต่อ 1ครับ อยู่2 ต่อ 1 แต่ละบอ
ครับอันนี้เฮาอยู่พิกัดอยู่บ้านเขื่อนเนาะพี่เนาะ
บ้านเพื่อน
บ้านเขื่อนตำบลเขื่อนอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามกับบ้านผมนี่แหละครับบ้านเจ้าของช่องนี่แหละ <laughs> อันนี้ก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลกับพี่น้องกันใช้เบิ่งตัวเด้อครับ
อันนี้ลูกกำลังที่จับออกจากแม่แล้ว นี่ครับลูกมันอย่าใกล้อย่าใกล้เดี๋ยวมันโดดกัดเด้อ
โอ้บ่
เอาไปใกล้บ่ได้
หนูอันนี้หนูพันธุ์หยังครับเพิ่น
หนูพุกยักษ์หนูพุกใหญ่นี่แหละ ท่านก็มาจากกันสกลนครพุ่นละพันมัน
โอ้หนูพันธุ์นี้มันจะมีหลายสายพันธุ์แม่นบ่
มีหลายแต่ว่าจำบ่ได้มาจากไสเนี่ย
<laughs> แต่ว่า
จากชัยภูมิก็มี
อันนี้มันก็สิเป็นอีกพันธุ์หนึ่งแต่ว่าพันธุ์นี้ใหญ่เด้อครับนี่
จากสกลนครก็มี ใหญ่ๆครับ
ปานจอนฟ้อนเอาเลยเพิ่นพี่น้อง
แม่นแต่เห็นใหญ่อีหลีอยากไปเบิ่งตัวใหญ่อีหลีมันบ่
ครับผม
มาเบิ่งตัวใหญ่อีหลีพาไปเบิ่งตัวใหญ่เกินพอปูมัน
ไปเบิ่งตัวใหญ่ครับ ปอปูมันเอาปอปูกับแม่ย่าก็มี
แม่นมีอยู่
ปาดพี่น้องไปเบิ่ง มีหัวปอปูกับแม่ย่าผมก็สิเพิ่งเถิงหัวก็สิเห็นนี่แหละเด้อบัดนี้
หลายอยู่หลายอำเภอหลายจังหวัดมีอยู่หรอกแต่ถ้าบ้านเคลื่อนก็ มีหลายสาขามีหลายหม่อง
ครับผม
อำเภอโกสุมแม่นบ่
ครับผม
นี่ครับตัวใหญ่อยู่ที่ครับ
โอ้อาจสิสั้นเด้อครับพี่น้องครับขอโทษหลายๆครับ จับขึ้นได้ตัวนี้
ครับได้ครับ ครับอันนี้รุ่นยักษ์ครับผม
รุ่นยักษ์โอ้คือหูเลยครับพี่
หูอยู่
โอ้พูดแล้วครับ
อันนี้ปู
อันนี้ปูป่ะครับนี่
มัน
จับยกขึ้นสิได้ป่ะครับ
นะครับ
โอ้พูดแล้วครับเดี๋ยว
ประมาณ2 กิโล
โอ้ประมาณ2 กิโลครับ
ครับ ตัวยักษ์ตัวใหญ่ตัวนี้
อันนี้ปูตัวผู้ครับ
ปูครับตัวปูพอ
ใช่ไหมแต่ว่าตัวผู้กับตัวเมียตัวเมียสิใหญ่กว่า
นี่ตัวผู้ครับตัวแม่อยู่
ครับผม
ตัวเมียนั่นแม่นั่นคือเป็นย่าคุณ
โอ้ ตัวเป็นยา
ครับย่าอยู่คุณตัวผู้อยู่นี่
ตัวยานี่ประมาณจักโล2 โล
มันโลกลัวครับ
โลกว่าเนาะแต่ว่าตัวผู้สิใหญ่กว่าตัวเมียบ่
ตอนแม่นตัวผู้ใหญ่กว่าตัวแม่ครับแม่นครับ
ธรรมชาติของหนูนะครับเนาะ แต่ว่าเฮาก็ขายทั้งเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็น
หนูเนื้อก็แม่นครับ
ขายทั้งเนี่ย
ขายทั้งเนื้อขายทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ขายเป็นกิโลเป็นตัวครับ
ขายเป็นตัวแต่เป็นคู่ก็ทั่วๆไปเขาก็ขายเท่าไหร่ล่ะ1 ต่อ 1แม่นบ่
ครับผม
1 ต่อ 1เขาก็ขาย800 900
เป็นเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นี่เนาะ
แม่นพ่อพันธุ์ก็ประมาณก็
มัน
ต่ำสุดก็ 500คู่หนึ่งถ้าเป็น3ตัวก็900
โอ้ ถ้าเป็น3 ตัวเนี่ย
พันกว่าก็มีแต่ละฟาร์มบ่คือกัน
ครับผมแต่ว่าอันนี้สายพันธุ์มันก็แล้วแต่สายพันธุ์นะพี่เนาะ
ครับ แม่นและสายพันธุ์แต่นี่เขาเอิ้นว่าหนูนาหนูพุกใหญ่
แล้วแต่สายพันธุ์ครับ ครับผม
แต่บางคนก็ว่าหนูนาหนูพุกยักษ์
หนูพุกเนี่ยแต่ว่าคันหนูพุกบ้านเฮาก็จังหนึงอีกเด้ครับ
แม่นจังแบบนึงครับมันสิน้อยกว่านี้
สายพันธุ์อีกนึง อันบักนาแหลมกิริต
อันนี้หนามันหนา
<laughs> บอกจอกันแท้จริงกับซุ่มนึงอินบ่ครับ
น่าจะป้อมน่าจะสั่นๆครับ
ครับผม
ต้องใส่ไฟสิแหละเพราะว่าบ่เห็นบ่อมันลึกเนาะ
แต่ว่าก็รู้สึกว่าเชื่องแน่อยู่เนาะครับ
เชื่องอยู่ตัวนี้เชื่องอยู่ครับ
แม่นบ่ ความเป็นพ่อพันธุ์ก็ลึงคนแล้วอยู่กับคนคุ้นเคยเนาะครับเนาะ
บ่เป็นหยังครับแต่บายบ่ได้ก็สบายมันกัดโลด เพราะว่าเลี้ยงหนูบ่ให้เชื่อง คันเลี้ยงหนูเชื่องแล้วบ่กล้าจำหน่ายมันได้ตัว
เหลือโตนคือกันกับเฮาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงนะครับมันฮู้หลายก็ได้ครับ
แม่น ก็เลยต้องปล่อย ให้มันแคะแน่
ครับผม
นั่นล่ะ
ให้มันแข็งอย่างนั้นมันเป็นตะขาทิ่มตะวันทีเดียว
กันเชื่องหลายเอามาอุ้มมากอดคือผู้อื่นนี่บ่กล้าเฮ็ดว่าซั่น
ครับผม ครับ
ครับผม
ทั้งหมดนี่มีเดี๋ยวนี้มีจักโตครับมีจักโต
ไล่เบิ่ง60บ่อบ่อละ3ตัว
3 6 18
ลูก ครับ
บ่ละ3 ตัวแต่คันหลายๆมันก็บ่ได้เนาะครับเนาะ
แม่นหลายเกินนั้นบ่ได้มี2 ต่อ 1กับ1 ต่อ 1 1ต่อ
มัน
1 บ่ค่อยมีแต่2
ครับผม
ต่อ 1 บ้านนี้ก็ลูกก็ออกมาแยกเดือนนึงออกจากแม่ปุ๊บก็ประมาณรวมไปแล้วแต่ละบ่อบางเทื่อก็30ตัวบางเทื่อก็50ตัว
มันสิแออัดครับผม ครับผม
อันนี้เอิ้นบ่อขุน
บ่คุณ
บ่อบ่ทันได้แยกจากตัวพ่อตัวแม่ไหมครับผู้เมียบ่ทันออกจากกัน
ครับผม
คันคัดออกก็แยกเหลือเป็นตัวละ30 20เท่านี้ล่ะ
ครับพี่น้องถ้าผู้ใดต้องการนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไว้อยู่ใต้คลิปนะครับพี่น้องต้องการทักมาได้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ได้ครับได้ครับพอแผ่นนะพันแล้วจะเอาซื้อเป็นเนื้อก็ได้แถวๆบ้านเฮานี่สิก็ได้ครับ
ครับ
เอาไปเป็นเนื้อก็ได้ใส่คือว่ามีฟาร์มจิ้งหรีดพร้อมครับ
ฟาร์มจิ้งหรีดตัวนี้มันหมดรุ่นมัน
ยังอีกจักบ่ไฟพี่น้องเฮาเบิ่ง
ยังอยู่บ่อเดียวเพิ่งฟักเมื่อวาน
ครับไปพี่น้องไป
ครับ
มีหลายแนวเด้อครับ
คือบ่อจิ้งหรีดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้เพิ่งออกแล้ว
อ๋ออันนี้เอาออกมาแล้วนี่ป๊าดบ่แม่นธรรมดาตัวครับนี่
ครับผม อันนี้เพิ่งฟักเมื่อวานครับ
ครับ
อันนี้คือจีน่ายครับ
อันนี้กินได้บ่นี่
นี่อายุมันในเดือนอายุในวันหนึ่ง นี่
นี่ครับเห็นบ่พี่น้องโอ
นี่ตั้วข้างๆเบื้องข้างๆจะเห็น
ยพุ่นล่ะครับพุ่นล่ะว่ามันยุ่งบ่แม่นเด้อครับพี่น้องเนี่ย
คือหมดตัวเมียนหมด
นี่ครับหมดตรงนี้อายุ 1 วัน
นี่ อายุได้ 1 วัน
โอ้อายุ1วัน
นี่ครับ เห็นเด้อ ที่มันออกจากนี่
โอ้ครับนี่
ออกจากขุยมะพร้าว
อันนี้เขาเพาะเองบ่ครับพี่นี่
เพาะเองห้องไข่เองมาเองแล้วเดี๋ยวจำหน่ายเอง
จำหน่ายเอง
ครับ
จำหน่ายเขาจำหน่ายแบบใดครับแบบนี้
โอ้คันทมือนี่จีน่ายนี่อันนี้เป็นจีน่ายบ่แม่นจิ้งหรีดเด้
ครับผมกินได้เนาะ
จีน่ายนี่
บ่แม่นกันแมงสะดิ้งกับจังนึงอีกกันบ่ครับ
แม่นครับนี่จีน่ายครับกินแมงสลิงบ่เลี้ยงเลี้ยงจีน่ายอย่างเดียวกับจิ้งหรีดครับผม
เลี้ยงจีน่ายกับจิ้งหรีดนะครับเนาะ
บ้านนี้มาเบิ่งจิ้งหรีด
อันนี้เฮาจำหน่ายแบบใดครับ
จำหน่ายขันเป็นสมัยตะกี้เขาก็เอาขันละเฉพาะอันนี้หมายถึง ไข่เนาะ
ครับผม
ขันละ200เคยซื้อตะกี้สมัยตะกี้
ขั้นแบบใดขั้น
ขันหนึ่งขันก็ประมาณ
ขันหนึ่งขัน
ขันซัมเบอร์20นี่แหละ
อ๋อซ้ำโอ้ซ้ำเบอร์20นี่ขันหนึ่ง
เบอร์ 20ขันเบอร์ 20
ว่าเต็มพื้นเลยป่ะครับ
เต็มปากขันนั่นแหละเวลาเข้าไปจำหน่ายให้คนมาเอาไปเลี้ยงต่อกับขันละ
อ๋อ ขันละ 200
200แต่ทางนี้ก็ขายราคาทอเพิ่นนั่นแหละ
ส่ง ครับ
ครับทอเพิ่นน่ะแต่ตอนนี้เลี้ยงไปประมาณ2
ครับผม
เดือนกว่า
ครับ
ถ้ามันใหญ่พอจับจำหน่ายแล้วก็ ถ้าขายปีก
ขายปีกขายเป็นโลเป็นไอ้เสื้อเพิ่นเอาไปกินนั่นจ้ะก็ขายมันบ่ครับ
ครับ โลละ250
บ่แพงเด้อครับ
ครับบ่แพงเพราะว่าที่ขึ้น
บ่แพงคันเปรียบเทียบใส่ตลาดในท้องตลาดที่เขาเฮ็ดสำเร็จแล้วนี่โลนึงบ่แม่นได้น้อยเด้อครับ
แม่น ตามหลักสิขึ้นแต่ขึ้นบ่ได้เพราะพี่น้องบ่กล้าให้ขึ้นเพราะว่า
ครับผม ลูกค้าเฮาก็หลายลูกค้าขาประจำแล้วครับเนาะ
หัว แม่นหัวอาหารราคามันสูงขึ้นโพดเกินไปนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เลยขายจำหน่ายราคาเก่า พออายุจับได้ก็คือกิโลละ250
ก็พุ่นล่ะครับ
แต่ส่งก็ส่งทั่วไปหมายถึงอันนี้ส่งนี่
อันนี้ราคาส่งเนาะครับเนาะ
ค่าส่งครับราคาส่งก็ 200 ส่งให้เพิ่น
ราคาส่งก็ 200
ผู้อ่านผู้ปีกเอาไปจำหน่ายต่อ
เพราะว่าเพิ่นเอาประจำแล้วก็ค้าประจำแล้วเพิ่นก็เอาส่วนหลายบ่ครับพี่
ครับตอนนี้เหลืออยู่บ่อเดียวเท่านี้ละ
อันนี้เอาให้เบิ่งซื่อๆได้ครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็จักมื้อครับจังสิได้จำหน่ายได้
อีก2 เดือนกว่า
อีก2 เดือนกว่าจังสิจำหน่ายได้ว่าเถอะ
ครับผม
ถ้าสมมุติเฮาจ่ายเป็นขันเป็นชั้นจังซี่แหม
นะฮะ
เอาจ่ายเทียบเพิ่นสิเอาไปเลี้ยงจังซี่แหม
เพิ่นเลี้ยงก็ต้องเอาไข่กันครับ
จัก เอาไข่ติครับโอ้อันนี้มันจะเป็นโตแล้วเนาะ
ครับห้องไข่มาเอาไข่อยู่นี้ อันนี้มันฟักแล้ว
มันฟักแล้วได้มือนึงแล้วครับพี่น้องเนี่ย
ครับฟักได้มือหนึ่งอายุได้มือเดียว
ได้มือนึงแล้วครับอายุมือนึงได้ครับเนี่ย
นี่อายุของมันได้มือเดียว
ครับ
นี่มือที่มือฟักเมื่อวาน
เห็นบ่ครับ
แต่ถ้าว่าได้มือเดียวเนาะเห็นบ่
ครับผม
ครับ
ว่างกันไว้มือเดียวนะครับ
บัดรอบเบิ่งอีก2 เดือนกว่าก็คือ
สอง พ่อกินแล้วว่าเถอะ
กับทอญี่ปุ่นพุ่นล่ะ
ตัวใหญ่ปานนั้นบ่ครับ
แม่นจีน่ายตัวใหญ่
โอ้กินได้ตัวใหญ่โอ้ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆเด้อครับพี่น้อง
ครับจีน่ายตัวใหญ่ก็จิ้งหรีด ตัวน้อยกิโลละ
ครับผม
ปีกกิโลละ150ส่งกิโลละ100แต่นี่ถ้าส่งจีน่ายกิโลละ200ส่ง
ครับ
ปีกก็250 บ่ขึ้นคืออันหัวหารเด้
หัวอาหารขึ้นเอาขึ้นคือกันกับเขานะครับขึ้นมาซุแนวบัดนี้
ขึ้นขึ้นขึ้นแต่บ่กล้าขึ้นพี่น้องย่าน
อันนี้เฮาขึ้นบ่ได้บัดนี้
แม่นย่านพี่น้องรับบ่ได้
คันขึ้นก็ คันขึ้นเฮาก็ขึ้นได้อยู่แต่ว่าก็เดี๋ยวตนพี่น้อง
ย่านพี่น้องรับบ่ได้เลยตัวพี่น้องเลยบ่กล้าขึ้น
ย่านมีความรู้สึกคือกันกับเฮาเพราะว่าเพิ่นเอาส่วนน้อยเฮาเลี้ยงส่วนหลายนะครับเนาะ
แม่น ครับครับแม่นครับ
ถึงว่าบ่ได้หลายก็สร้างเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
ขอบคุณหลายครับพี่บัดนี้ครับขอบคุณหลายเด้อครับที่ติดตามรับชมครับพี่น้องขอบคุณมากครับโอ้ยอาจสิสั่นจักหน่อยครับพี่น้อง
ครับผมขอบคุณครับโชคดีครับครับผมครับสวัสดีครับครับผม ครับผม <chuckles>